สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำเมนูผัดฉ่าปลาบึกนะคะ ปลาบึกนี่เป็นปลาแม่น้ำโขงนะคะ เป็นปลาธรรมชาติ นะคะ เดี๋ยวนี้ทางอีสานเนี่ยเขาจะเอาลูกปลาบึกเนี่ยมาปล่อยไว้ตามเขื่อนนะคะ แล้วก็ให้หากินตามธรรมชาติเนี่ย เขื่อนทางภาคอีสานเนี่ยค่ะ มีนะคะ เนื้อปลาเขาจะเป็น เห็นไหมคะ ลายเขาจะเป็นลายใหญ่ๆ เป็นปลาหนังนะคะ ปลาหนังก็คือปลาไม่มีเกล็ดนะคะ แต่ว่า เนื้อเขาอร่อยนะคะ ไม่คาวนะคะ ไม่คาว เพราะว่าเป็นปลาธรรมชาติไม่ใช่ปลาเลี้ยง พริกที่ผัดก็ใช้พริกแห้งนะคะ พริกแห้งกับกระเทียมโขลกหยาบๆ ก็จะมีกระชาย เม็ดพริกไทยอ่อน พริกสดนะคะ ใบมะกรูดนะคะ โหระพา แล้วก็ มะเขือพวง เอาเม็ดพริกไทยนะคะ ไปฉาบน้ำมันก่อนนะคะ แล้วก็พอหอมแล้วก็ใส่กระชายลงไปผัด น้ำมันหอยนิดนึง อย่าเพิ่งเติมน้ำนะคะ ให้ผักมันเริ่มสุกก่อนค่อยเติมน้ำ ใส่น้ำล้างครก อันนี้ยังไม่ได้ทอดนะคะ อันทอดเดี๋ยวเราโรยข้างหน้า ไม่พริกไทยนะคะ ใส่ใบโหระพา เสร็จแล้วนะคะ ผัดฉ่าปลาบึกค่ะ